ตุ้งแหงนี่มันใส่ขาก็หา กินมาได้ก็ขาขา เบ็ดงอลงงง โอ้ติดครับติดติดติด โอ้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับลุงเนตร พามาปักเบ็ด หมายเนี้ยครับหมายเดิม วันนี้จะมาใช้เหยื่อสารพัดประโยชน์ครับเป็นเหยื่อไส้เดือน เดี๋ยวมาลุ้นกันสิว่าจะได้ตัวหรือเปล่าหลังจากที่ใช้เหยื่อเขียดลองเหยื่อปลาหมึกก็พอได้ผลอยู่ครับแต่วันนี้ลุงเนตรจะลองเปลี่ยนเหยื่อดู จะได้พอตำน้ำพริกไหม ไปลุ้นด้วยกันครับ หมายเนี่ยครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับเป็นเหยื่อสารพัดประโยชน์ ปลาอะไรก็กินนะครับ แต่จะหมานหรือเปล่า ต้องลุ้นกันครับ ลุงเนตรเกี่ยวเหยื่องอตำขอเบ็ดนะครับเหยื่อไส้เดือนเนี่ย นะครับ หมายนี้ลุงเนตร เอาเหยื่อปลาหมึกมาทดลองดูได้ไปตัวหนึ่งครับ วันนี้ลองเปลี่ยนเหยื่อดูเหยื่อไส้เดือนหมานหรือเปล่า เหยื่อไส้เดือนมันเสียอย่างเดียวครับ ปลาเล็กมันกวน แต่มันได้หมดครับปลาดุกปลาช่อน วันนี้ลุงเปลี่ยนฝั่งปักเบ็ดครับ ทุกครั้งจะปักฝั่งโน้น วันนี้ปักฝั่งนี้ครับ ลองเปลี่ยนดูบ้าง เดี๋ยวปักเบ็ดเสร็จยอกผู้แงนสักหน่อยครับแกเจ็บหลังเจ็บแอว <laughs> แรงมาก็ส่งปากไว้ครับส่งปากโจโลไว้ ปลาได้มาได้ค่อยว่ากันครับ แรงมาส้มปากไว้ครับ หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกันว่าปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนวันนี้ จะหมานหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ <laughs> ปักเบ็ดเสร็จก็ แงน บึก <laughs> แกเจ็บหลังเอวครับไปครับ เย็นมาฝนก็จะตกครับลมแรงเลย เดี๋ยวลุงเนตรเผาปลาหมึก แก้พุงแหงนครับ ปลาหมึกเนี่ยไม่ต้องเผาเยอะมะขามเปียกก็มี พุงแหงนครับ ปลาหมึกที่เหลือจากปากเบ็ด <laughs> เหลือจากปากเบ็ดคลิปที่แล้วครับ ลมแรงเลยครับ จีครับจี จะติดไหมเนี่ย มันน่าจะติดเอาละ เอาละ ติดแล้วครับ ไม่หมดแล้วมั้ง โอ้ยดำหมดเลย เอารถไฟเลย โอ้ติดยิ่งกว่าเก่าอีก ฝนลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวโยกผมแงนสักมือสองมือก่อน ฝนเริ่มลงเม็ด ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ เจ้าที่เจ้าทางกินผู้แงนด้วยกันเนอะวันนี้มาปักเบ็ด ขอให้ได้ปลานักๆ เอ้า วันนี้ให้เยอะเลย แก้ปลาหมึกนี่ เจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับ ลุงเนตรจะบอกตลอด ลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับผู้แงนเนี่ย ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่กินครับ แต่ลุงเนตรเนี่ย บึก แก้เจ็บหลังเจ็บเอวครับ ปลาหมึกจี หาอยู่หากินแบบลุงเนตรมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับที่ก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้เลย ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ วันนี้ไม่เอาเยอะ2 โบก 3 โบกพอ บึก แก้วแรกหรือว่าแก้ว2เนี่ยกินยากหน่อย แก้ว3แก้ว4เนี่ย มันจะกินง่ายขึ้นครับ <laughs> บ้านลุงเนตรเย็นมาฝนตกตลอดเลย ออกหากินยากครับออกทำคลิปยากเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีพวกแงนมาเนี่ย ง่อมครับมันง่อมหา <laughs> มาปักเบ็ดมาหากินต้องมีมาด้วยครับไอ้แงนเนี่ย รวบปูแงนเนี่ยครับ มีเพื่อนๆมี FC แนะนำลุงเนตรมาเยอะ บอกว่าทำไมไม่ใช้เบ็ดหลายๆหลังหน่อย ลุงเนตรก็ ใช้เบ็ด20 หลังครับ เพราะว่าลุงเนตรหาอยู่หากินแบบเนี้ย ลุงเนตรเอาแค่พอกินครับ ได้ตัว2 ตัวก็พอกินละ ได้เยอะก็กินไม่หมดนะครับ ลุงเนตรหากินเชิงอนุรักษ์ ถ้าต่างคนต่างหาเอาเยอะๆเนี่ย วันหนึ่งปลามันสูญพันธุ์มันก็หายากขึ้นเรื่อยๆครับขนาดตอนนี้ก็ยังหายากเลยคนหากินเยอะครับ ส่วนมากลุงเนตรจะปักเบ็ดก็20หลัง ถ้าดักหนูก็กลับ 5-6 หลัง แค่นี้ครับ ลุงเนตรไม่ใช้เครื่องมือเยอะ ได้ตัว2ตัว ก็ดีใจแล้วครับ พออยู่พอกิน ปึ๊ก อ้าว ว่าจะ2โบกโบกที่3อีกแล้วครับติดลม ปลาหมึกครับปลาหมึก ขาเปียกเหลือนิดเดียวเอง ลงหน่อย เดี๋ยวมันจะเสียใจ ลุงเนตรจะบอกตลอดนะครับว่า ผู้แหงนเนี่ยลุงเนตรไม่สนับสนุนเพราะว่า มันชอบใครชอบมันนะครับเนาะ คนที่ชอบก็กิน คนที่ไม่ชอบก็ไม่กินนะครับ ลุงเนตรทำคลิปเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมคลายเครียดสนุกสนาน อย่าคิดมากนะครับ แต่วิถีชีวิตจริงๆก็เป็นแบบนี้ครับ แรงมามันส้มปากก็ยอกให้หน่อย <laughs> ปึ๊ก ถ้าวันนี้ไม่ได้ตัวก็ถือว่าชมบรรยากาศบ้านลุงเนตรนะครับ บรรยากาศยามเย็นบรรยากาศบ้านนอกเราก็แบบเนี้ย ยอกครับยอก เอาละครับติดลมแล้วครับ <laughs> ลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับจะบอกตลอดครับ บึก ปูแงนนี่มันใส่ขาก็หา <laughs> กินมาได้ก็ขา วันนี้จะดูเบ็ดกี่รอบก็ยังไม่บอกครับถ้ามันติดหรือว่ามันกินดี ก็ดูหลายรอบครับ ถ้าไม่ติดหรือว่าไม่กินรอบสองรอบก็ กลับบ้านครับเจ้า <laughs> เดี๋ยวยอกอีโบก ไปดูเบ็ดสักรอบก่อนครับ อ้าวโบกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลุงเนตรลืมละ เมื่อกี้ว่าจะยอกสักโบกสองโบก ทำมันนะครับเนาะ ของมัก <laughs> เดี๋ยวโบกนี้แล้วไปยามเบ็ดด้วยกันนะครับ บึก ไปดูเบ็ดด้วยกันสักรอบเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมายอกต่อ ดูรอบแรกจะได้สักตัวหรือเปล่า <laughs> ลุ้นด้วยกันครับ หลังแรกกินไหมโอ้ไม่กินเหยื่อยังอยู่เลย ฝนก็เริ่มลงเม็ดครับ กินหรือเปล่าหลังเนี้ย ไม่กิน โอ้ย ไม่กินครับ ดูหลังไหนก็ไม่กิน มันไม่รู้จักเหยื่อไส้เดือนอีกแล้วมั้ง หลังไหนก็ไม่กินฝนก็ตก จริงๆปลาน่าจะกินนะครับเนี่ยฝนตกแบบเนี้ย หลังนี้กินเปล่า โอ้ ไม่กินครับ รอบแรกเหี่ยวซะละมั้ง นี่ก่อน นิ่มซิ่งเหยื่ออยู่เหมือนเดิม ลุงเนตรไม่ได้ถ่ายหลายหลังเลยครับเพราะว่ามันไม่กิน หลังสุดท้ายครับ โอ้หลังสุดท้ายก็ เฉยเหมือนเดิม ไม่กินอีก เอาไว้คืนนี้ คืนนี้ค่อยดูอีกทีครับ โอ้ ไม่ได้สักตัว ปลาไม่กินเลยครับ สงสัยมันจะไม่รู้จักไส้เดือนอีกแล้ว <laughs> ปลาไม่กิน ยอกผู้แงนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูอีกครับ ยอกผู้แงนฝนก็ตก โอ้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย ทำไปเล่นไป ลุงเนตรไปสนับสนุนนะครับผู้แงน มักใครมักมันครับบึก ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับเนี่ย ลุงเนตรถ่ายให้ดูนิดเดียวเองปลามันไม่กินเบ็ด <laughs> เดี๋ยวลุ้นต่อครับ ดูที่ว่าจะได้ไหมวันนี้ จะมืดแล้วนะครับเนี่ย มาครับบึก กับแก้มก็อร่อย มืดแล้วครับ ล่อไปหลายโบกละ จะยามเบ็ดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวดูเบ็ดอีกรอบ ก็เก็บเบ็ดเข้าบ้านเลยครับได้ไม่ได้ก็ไม่เอาละ เดี๋ยวอีกโบกเดียวเก็บเบ็ดเข้าบ้านมืดตื้อๆเลย บึก ไป เก็บเบ็ดกลับบ้าน หลังแรกกินหรือเปล่า เก็บครับเก็บลุงเนตรไม่ไหวละ กลับบ้านครับ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่กินครับ เหยื่ออยู่อย่างเก่า โอ้หลังสองกินครับ โอ้ อะไร ตรงไม้สันเลยครับ แบบนี้น่าจะติดครับ ปลาอะไรเอ่ย เบ็ดงอลงงง โอ้ติดครับติดติดติด โอ้ ปลาอะไรนี่ ติดต้นไม้ด้วยสิทำไงเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลาดุกครับปลาดุกหมานแล้วครับ โอ้ขึ้นยังไงเนี่ย อย่าหลุดนะ จะพอได้ตำน้ำพริกละอู้อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด ปลาดุกครับปลาดุก <laughs> หมานครับหมาน พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ เดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อน มีแต้มแล้วครับมีแต้มวันนี้ นึกว่าจะแห้ว แต้มแรกครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวละ โอ้ยปลาดุก ปลดยากหน่อยนะเนี่ย พอได้ตำน้ำพริกครับ เนี่ยเหยื่อ สารพัดประโยชน์ครับ ปลาดุกก็ได้ ตัวสวยเลยครับ พอได้ตำน้ำพริก หมานมันหมานไม่แห้วแล้วครับมีแต้มครับวันนี้มีแต้ม <laughs> ครับเก็บ มีแต้มแล้วครับไม่แห้วละ อย่างน้อยก็ได้ตำน้ำพริกแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นต่อจะกินอีกหรือเปล่า หลังนี้ก็ไม่กินครับ แต่ก็ยังดีที่มีแต้มแล้วครับ ไม่แห้วละ เจออีกแล้วครับ เขียดตัวเขียวๆเนี่ย เห็น FC แนะนำมาว่าเป็นเขียดคา หรือว่าเขียดจิก กินได้ครับแต่ลุงเนตรไม่กล้ากิน <laughs> มาลุงเนตรเยอะมาก เนี่ยครับ เยอะจริงๆ โอ้ย <laughs> ไปโน่นละ หลังนี้ก็ไม่กินครับ นิ่มซิ่ง หลังสุดท้ายครับ กินหรือเปล่า นิ่มซิ่ง <laughs> ไม่กินครับ ยังดีที่มีแต้มครับวันนี้โอ้ยนึกว่าจะแห้วละ นี่ครับผลงาน ได้ปลาดุกตัวนึงครับ ก็ถือว่ายังมีแต้มกลับบ้านครับไม่แห้ว พอได้ตำน้ำพริก เหยื่อไส้เดือนครับ ลุงเนตรนึกว่าจะแห้วแล้ววันนี้ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาปักเบ็ด ใช้เหยื่อไส้เดือน ก็ถือว่ามีแต้มครับ ไม่แห้ว พอได้ตำน้ำพริก เบ็ด 20 หลัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโคกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก